กำลังใจได้จากไหนได้จากตัวเอง สำคัญที่สุด ตื่นเช้าขึ้นมา ขอบคุณ ลมหายใจ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณธาตุสี่ขันธ์ห้า ที่ทำให้ฉันได้มีชีวิตอีกหนึ่งวัน และวันต่อๆไป ต้องขอบคุณ แบบนี้ และ หัด ภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะโยม หลายคน ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ หรือใจมันท้อถอยเพราะ มัวแต่ไปยกย่องคนอื่นแต่ไม่เคยยกย่องตัวเอง ไปชมเชยคนอื่นแต่ไม่เคยชมเชยตัวเอง ยกยอตัวเองบ้าง ยกยอแต่เรานะ อย่าไปยกยอตัวเองต่อหน้าคนอื่นนะ ชมเชยตัวเองบ้าง ชมเชยแต่เราคนเดียว <sighs> ฉันจะนอน3 ทุ่ม แล้วตื่นตี 3ทำได้ ฉันเก่งมาก หลวงพ่อนอน4 ทุ่ม แล้วก็ตื่นตี 4หลวงพ่อทำได้ หลวงพ่อเก่งมาก โยมก็เหมือนกัน ต้องรู้จัก สร้างความภาคภูมิใจในตัวเอง ถ้าตั้งใจจะทำอะไรทำสิ่งไหน แล้วเราทำได้ อย่าลืม สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองนะโยม ฉันจะสวดมนต์เย็นก่อนนอนให้ได้ทุกวัน ฉันทำได้ ฉันเก่งมาก ภูมิใจในตัวเอง ฉันลุกขึ้นใส่บาตรทุกเช้าได้ ใส่บาตรพระ ที่ผ่านหน้าบ้าน ฉันใส่บาตรทุกวัน ฉันทำได้ ฉันเก่งมาก ภูมิใจในตัวเอง สร้างเสริมพลังจิตพลังใจให้เข้มแข็ง ใจสำคัญที่สุด ไม่มีอะไรสำคัญเท่าจิตใจเราเองนะ 1. ให้รู้จักรักตัวเองบ้าง เพื่อให้ใจที่เข้มแข็ง สอง ให้กำลังใจตัวเองบ้าง กำลังใจที่สะอาดบริสุทธิ์คือกำลังใจที่มาจากตัวเราเอง 3 เวลาทำอะไรประสบผลสำเร็จรู้จักชมตัวเองและมีความภูมิใจในตัวเองบ้าง เพื่อเสริมสร้างพลังจิตพลังใจให้เข้มแข็ง ไม่งั้นจิตใจมันไม่เข้มแข็งนะ เสริมสร้างพลังจิตพลังใจให้เข้มแข็ง ดูแลตัวเองบ้าง ทำจิต ให้มันสดชื่นให้มันสะอาดสว่างสดใสอยู่เสมอ สร้างความภูมิใจให้กับตัวเอง นี่คือการ บำรุงจิตบำรุงใจของตัวเองให้เข้มแข็ง ดีที่สุด และอย่างต่อไป ปัจจุบันเขาเรียกว่าคิดบวก คำว่าคิดบวกนี่ เพิ่งได้ยินบ่อยๆมาประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว เขาจะพูดคำว่า คิดบวกนะ คิดบวกนะ ขอให้ มีอะไรที่เป็นพลังบวกนะ คิดอะไรก็คิดให้เป็นบวกบวกนะ คืออะไรรู้ไหม การคิด มองโลกในแง่ดีหรือคิดแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิต การคิดบวกหรือคิดอะไรในแง่ดี บางคนก็มักจะพูดว่าอ๋อ ไอ้ที่หลอกตัวเองว่าดีนะเหรอไม่ใช่หลอกตัวเอง ช่วงนี้ฉันผอมลง ทั้งที่คนอื่นเขาก็มองแล้วว่าเราอ้วนนั่นแหละ <laughs> แต่เราก็จะ คิดบวกต่อตัวเองว่าช่วงนี้ฉันผอมลงนะ มันไม่ผิดนะ มีสิทธิ์จะคิดมีสิทธิ์จะพูด และก็ไม่ได้หลอกตัวเอง เพราะผอมลงจริงๆ ผอมลง1 กิโล ก็ยังดี5 กิโล10 กิโลโอ้โหดีมาก ให้กำลังใจตัวเอง มองโลกในแง่ดี ฉันสวดมนต์ได้เยอะขึ้น แล้วก็นั่งสมาธิได้มากขึ้น รู้สึกภูมิใจ นี่พอนั่งสมาธิได้มากขึ้นจิตใจก็เริ่มจะเป็นสมาธิพูดกับตัวเอง มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก แต่ถ้าคิด หรือพูดออกไป ที่ทำลายตัวเองคือ โอ้ย นั่งสมาธิก็นั่งไปงั้นๆแหละนั่งไปหลับหูหลับตานั่งไปด้วยง่วงนอนไปด้วยยิ่งนั่งยิ่งบาป ฉันน่ะยิ่งนั่งยิ่งบาป นี่เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ร้ายที่ทำลายตัวเองนะ <laughs> ให้มองโลกในแง่ดี ฝึกคิดในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง มันไม่ผิด มองโลกในแง่ดีเสมอๆนะ พอเวลาผ่านไป เรื่องราวที่เราชอบคิดและคิดแบบดีๆเนี่ยมองอะไรก็มองในแง่บวกมองอะไรก็มองในแง่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มผ่านเข้ามาในชีวิต ผ่านเข้ามาสู่สมอง ผ่านเข้ามาสู่ความคิดความรู้สึก เราและใจเราเนี่ย มันจะไม่ท้อแท้ไม่ถดถอยไม่สิ้นหวังไม่หมดกำลังใจ ถ้าเราคิดอะไรในแง่บวกแง่ดีเสมอ ถ้าเราคิดอะไรในแง่บวกในแง่ดีเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมดี ให้คิดแต่สิ่งดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน หรือคิดบวกนั่นเอง ใจเราเนี่ยมันอาจจะท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจท้อถอย ไม่มีใครรู้กับเรา เรารู้ใจตัวเอง สัมผัสได้ด้วยใจตัวเอง บางสิ่งบางอย่าง ไม่ควรจะไปเล่าให้ใครฟัง ถ้าเราเป็นทุกข์ ถ้าเรามันท้อแท้ บางสิ่งบางอย่าง เราสามารถระงับอารมณ์ข่มใจ และเยียวยาฮีลใจตัวเองได้ก็ควรทำ อย่าไปโพสต์ อย่าไปโพสต์บอกคนอื่นว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ เรื่องราวที่เขาไม่รู้มันอาจจะรู้เพราะเราไปโพสต์นี่แหละ แล้วรู้ได้ยังไงว่าคนอ่าน หรือคนฟังเราพูดเนี่ย ฟังเราระบายฟังเราพูด ไอ้ที่เราเป็นทุกข์ท้อใจอ่ะ เขาจะสงสารเราบางทีเขาอาจจะหมั่นไส้เราตื่มก็ได้ สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า ได้รับการสมน้ำหน้าตื่มขึ้นมาก็ได้ ดีใจที่สุด ก็คือใจของเราเอง ที่ถูกรักษาใจด้วยตัวของเราเอง เป็นอะไรทางจิตทางใจ เป็นทุกข์ทางจิตทางใจ หนึ่ง หันกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น ไม่รู้ว่าวันข้างหน้า เราอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ อาจจะอยู่คนเดียวมองซ้ายมองขวาไม่มีใครอย่างน้อยมีใจของตัวเองนะโยม สอง รู้จักให้กำลังใจตัวเองมากขึ้น มีอะไรให้รู้จักให้กำลังใจตัวเอง กำลังใจที่สะอาดบริสุทธิ์คือกำลังใจที่ได้มาจากตัวเราเอง 3. เวลาประสบผลสำเร็จแม้ว่าสำเร็จในเรื่องเล็กน้อย หรือสำเร็จในเรื่องใหญ่ๆอย่าลืมภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเองที่ทำสำเร็จในสิ่งนั้นๆแล้วอย่างต่อไปนะ คือ พยายามมองโลกในแง่ดี อย่าไปมองอะไรที่มันแย่มันร้ายเพื่อทำลายจิตใจตัวเอง ใจต้องได้รับการรักษาและสำคัญที่สุด การรักษาใจการฝึกใจของตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ย ดีที่สุดนะคือการนั่งสมาธิ เดินจงกรม สวดมนต์ ฟังธรรมะ จดเนื้อหาธรรมะ เอาไว้อ่านเอาไว้ศึกษา ทำงานไปด้วย ใช้ชีวิตทางโลกไปด้วย แต่อย่าลืมทางธรรมเข้าไป อย่าลืมทางธรรมที่จะไปเยียวยารักษาใจเรา เพราะเราเกิดมาเป็นชาวพุทธ พุทธะต้องรู้ต้องตื่นต้องเบิกบาน ต้องรู้ตัวอยู่เสมอ ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ต้องเบิกบานใจอยู่เสมอ ในอรรถในธรรมนะโยม แล้วเราจะมีความสุขกับชีวิต ที่มันเหลือน้อยเต็มทน เราไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ในโลกนี้อีกกี่ปี100 ปีก็ไม่ถึง อย่ามีความทุกข์นานเกินไปชีวิต ไม่ได้มีมากพอที่จะให้เรามานั่งทุกข์ใจถึง100 ปีขนาดนั้น เราเกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนา เราต้องมีความสุขทางใจให้มากกว่าความทุกข์ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อความทุกข์ จะเกิดมาเป็นมนุษย์ทำไมไม่ไปเกิดในนรกนู่น ถ้าจะมานั่งทุกข์อกทุกข์ใจ <laughs> อย่าบ้าหลวงพ่อนะ อย่าไปนั่งทุกข์ใจขนาดนั้น แล้วชีวิตที่เหลืออยู่จะมานั่งทุกข์ใจจนตายนี่จะเกิดมาทำไม รีบหาวิธีพยายามรักษาใจให้หายทุกข์ แล้วจะเพิ่มความสุขมากขึ้นมากขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสนะโยม มีความสุขนะ วันนี้ล่ำลาไปก่อน วันนี้ล่ำลาไปก่อน ธรรมะเป็นสิ่งเยียวยารักษาใจ โยมสามารถร่วมบุญเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม ผ่านหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยของหลวงพ่อโดยตรงได้เลยนะ ติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมออนไลน์จตุปัจจัยกัณฑ์เทศใส่ย่าม แต่วันนี้ไม่มีย่ามมาห้อยมีแต่เบอร์บัญชีขึ้นอยู่ข้างหน้า วันนี้หลวงพ่อพูดดีจังเลยอะรู้สึกท้อแท้มากเลย แต่ฟังหลวงพ่อจบปุ๊บ โอ้โห วันนี้เราต้องสู้ และวันนี้เราต้องเดินต่อ เราจะไม่ท้อ ธรรมะหลวงพ่อช่วยฮีลใจ ขอบคุณมาก ถวายกัณฑ์เทศน์หลวงพ่อ10 บาทนะเจ้าค่ะอนุโมทนา <laughs> สามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมออนไลน์ผ่านเลขบัญชี 662-670-2297 662-670-2297 ธนาคารกรุงไทย หลวงพ่อมหาน้อย แต่ว่าจะขึ้นชื่อว่าพระมหานรินทร์เทพธงชัยเป็นชื่อจริงหลวงพ่อมหาน้อยนะ หลวงพ่อมหาน้อยคือชื่อเล่นนะไม่ใช่ชื่อบัญชี ชื่อบัญชีธนาคารนี่ ใช้คำว่าหลวงพ่อมหาน้อยไม่ได้ เพราะเป็นชื่อเล่นต้องใช้ชื่อจริง ชื่อจริงหลวงพ่อก็พระมหานรินทร์เทพธงชัย ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมออนไลน์ผ่านเลขบัญชีนี้ได้เลย ทำบุญเสร็จแล้วยิ้ม วันนี้ฉันได้ทำประโยชน์ ฉันได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อเป็นจำนวนเงิน20 บาท ฉันรู้สึกสบายใจและมีความสุขเหลือเกิน ความสุขและสบายใจนี้ จะไปเยียวยารักษาใจของฉัน ที่กำลังจะหมดพลังให้มีพลังเพิ่มขึ้นและต่อสู้กับการใช้ชีวิตในโลกนี้ที่ไม่รู้ว่าจะเหลืออีกกี่วัน แต่ฉัน จะทำดีทุกวินาทีทุกลมหายใจสาธุโยมคิดถูกทางแล้ว อนุโมทนาล่ำลาไปก่อนนะ